แฟนต้าแฟนต้าไปไหนลูก มามันทุ่มกว่าแล้วมาลูกมาสิงหาไปเรียกน้องแฟนต้ามาลูก ทุ่มกว่าแล้วนะ อ๋อไม่ใช่แฟนต้าเนี่ยที่วิ่งไปสไปซ์เนี่ยสไปซ์ตัวสีขาวไปเรียกสไปซ์มาน่ะแฟนต้าวิ่งไปแล้วแฟนต้าขาวดำ ตอนนี้ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ นี่เจ้าดำเล็กแม่แมวจรนะคะ นั่งเฝ้าลูกนะคะนี่เจ้าโค้กนะคะ <laughs> ยังพากันกินข้าวอยู่เลย กินตั้งแต่ห้าโมงเย็นเขากินเรื่อยๆนะคะวิ่งซนเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็มากินอีกอ่าสไปซ์กับแฟนต้าแฟนต้าหน้าหนวดขาวดำไล่จับแมงเหรอลูกสไปซ์สไปซ์อ่ะจับจับที่นี่แมงอะไรบิน <laughs> น่า ไปหลังหอพักครูตั๊กละ นี่ห้องพักของเด็กๆนะคะหมายเลขห้า <laughs> เป็นแมวจรที่ได้อยู่หอพักฟรีนะคะน้ำไฟไม่ต้องเสีย ดำเล็กดำเล็กจ๋า แผลทำหมันสัปดาห์ที่แล้วหายดีแล้วนะคะตอนนี้ นี่สไปวิ่งจับแมง เจ้าดำเล็กแม่แมวจรก็จะมานั่งเฝ้าลูกอย่างนี้นะคะเวลาเด็กๆออกมาเล่นข้างนอกแม่เขาก็จะมานั่งเฝ้าแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ น่พี่โคก น่าเข้าบ้านเนี่ยอ่า <laughs> สนุกใหญ่เลยเดี๋ยวสักพักหนึ่งแม่จะพาเข้าห้องนอนแล้วนะลูกมันดึกแล้ว ห่วงนะคะกลัวหมานอกซอยวิ่งเข้ามาแล้วก็มากัดเด็กๆเป็นห่วง ตอนนี้เด็กๆสามตัวเข้ากันกับสิงหาได้ดีนะคะ สิงหาครับ นี่พี่ดำใหญ่ไม่เห็นสองวันแล้วนะคะไม่รู้หายไปไหน สิงหาไปเล่นกับน้องสิลูก สิงหามานอนอยู่หน้าห้องพี่แจ๋วแหววศูนย์สองพี่แจ๋วแหววไปทำงานลูก อ่า วันนี้อากาศเย็นนิดนึงนะคะ เด็กๆเขามีความสุขมากๆเลยนะคะเมื่อกี้ครูตั๊กเอา มอเตอร์ไซค์ครูตั๊กลงไปนะคะข้างล่างปกติเด็กๆเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์ครูตั๊กเล่นทุกตัวเลยนะคะ ชอบมากๆสิงหาไปเล่นกับน้องสิลูก ฟุตบอลฟุตบอลสีเขียวไม่รู้หายไปไหนปกติเขาจะเตะบอลอยู่ลานลานหอพักครูตั๊กนะคะ น่า สิงหากับแฟนต้าเป็นแมวที่ถูกกันมากนะคะน่ะ <laughs> สิงหานี่ก็ ตั้งแต่ต้นสิงหาสิงหากันยาตุลาเข้าเดือนที่สี่แล้วนะคะเจ้าสิงหาที่หลงมานี่นะคะ สิงหาตัวนี้หลงมากันนี่เข้าเดือนที่สี่ละ ยัง ก็เลี้ยงไว้อย่างนี้นะคะไม่รู้ไปพัดหลงมาจากที่ไหน หลงมาในบ้านคุณอานะคะ วันนั้น หมาของคุณอาเกือบกัดตายนะคะ ดีอยู่ที่น้องเห็นก่อนพอดีก็เลยอุ้มออกมาจากโรงรถยนต์ เขาก็เลยรอดนะคะ แล้วก็อุ้มมาให้ครูตั๊ก ครูตั๊กก็เลยเอามาอยู่กับเจ้าดำเล็กตัวนี้แหละค่ะ ตอนนั้นดำเล็กกำลังท้อง แล้วก็ได้มาอยู่กันโดยปริยาย เดี๋ยวนี้ให้เด็กๆมาทานข้าวนอกห้องแล้วนะคะ ย้ายมาให้กินข้างนอกแล้ว ไม่ให้กินในห้องแล้วนะคะ เพราะเละตุ้มเป๊ะหมดเลย <laughs> ข้างหลังหอพักมันมืดนะลูก ข้างหลังหอไม่มีไฟอะลูก มากันหมดทุกตัวเลยไหนล่ะ โค้กแฟนต้าสไปซ์สิงหาไปเอาน้องออกมาลูก ไม่มองไม่เห็นสักตัวเลย มาวิ่งออกมา อยู่ข้างในกันนู้นนะคะ ชอบมุมนี้กันมากเลย มาออกมาได้แล้วเด็กๆออกมาได้แล้วลูก โค้กแฟนต้าสไปซ์มาเร็ว เมียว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  มามาแม่ไปแล้วนะ ไปเล่นแต่อยู่ข้างหลังอะมืดตื้อๆเลย มาได้แล้วลูกมาได้แล้ว จะได้ไปตามหาเจ้าดำใหญ่ยังไม่เห็นดำใหญ่เลย ดำเล็ก <laughs> นั่งรอลูกลูกไม่เข้าห้องนี้ เจ้าดำเล็กก็ไม่ยอมเข้าห้องนะคะ เนี่ย ถ้าลูกเข้าห้องเมื่อไหร่นะคะ เนี่ย ถ้าลูกวิ่งเข้าไปในประตูช่องนี้ทั้งสามตัวนะคะ เจ้าดำเล็กก็จะเข้าไป เนี่ย แล้วกลางคืนคุณตาก็จะคล้องกุญแจ เนี่ย ตัวนี้ให้นะคะ คล้องกุญแจ แล้วก็ปิดหน้าต่างช่องนี้ด้วยกันเขาปีนออกดึกๆ กลัวอันตราย เด็กๆออกมาได้แล้วลูก มาได้แล้วออกมาได้แล้ว มาแล้วมาแล้ว ไปเล่นอะไรกันอยู่ข้างหลังก็ไม่รู้ ชอบชอบ มามาลูกมา ดำไปเรียกลูกแกออกมาแล้ว แล้วมันดึกแล้วนะเนี่ย ไปเอาน้องออกมาลูก มาไปหมดทุกตัวเลยทีเนี้ย ไปหมดทุกตัวเลย ไหนดูสิ มาได้แล้วเด็กๆมาได้แล้วลูก เมียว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  มาออกมาได้แล้ว ไหน โค้กแฟนต้าสไปซ์ มาเร็ว โอ้สนุกกันใหญ่เลยมา แฟนต้า แฟนต้าจะไปไกลหรือไหมคะ เอาไปเล่นขาตั้งกล้องนั่นแหละ แฟนต้ามาลูกมาอย่าไปถนนมารถจะชน รถจะชนนะลูก แฟนต้าครับ แฟนต้า เข้าเข้าบ้านกันหมดหรือยังลูก <laughs> สิงหาวิ่งมาตัวเดียวหาน้องไม่เจอ น้องอยู่ไหนอะลูกสิงหา น้องอยู่ไหนกันคะ อาจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ <laughs> อ่าเจ้าแฟนต้าหลบอยู่หลังถังขยะนี่เอง มามาออกมาได้แล้วลูก ไปแฟนต้าเข้าห้องนอนได้แล้วลูกปะ ได้เวลาแล้วนะลูก สิงหาเรียกน้องออกมาเร็ว มาเรียกน้องออกมาลูก ชอบชอบ ไหนไปดูข้างในห้องนอนเด็กๆกันนะคะ <laughs> สไปซ์สไปซ์ทำอะไรอะลูก วันนี้ห้องไม่รก ดำเล็ก อ้าวดำเล็กเป็นอะไร เอาโค้กหายไปไหนลูก น้องโค้กหายไปไหนไม่เห็นโค้กเจ้าดำเลย โค้กหายไปไหนคะ <laughs> โค้กไปไหนอะลูก เดี๋ยวสิสิงหากับแฟนต้ายังเล่นกันอยู่เลยนะคะ <laughs> พอหรือยังอะลูกพอหรือยัง พอหรือยังลูก พอหรือยัง อ้าว สนุกใหญ่เลย อ้าวสิงหาก็เลยพลอยมีเพื่อนไปด้วยนะคะตอนนี้ ว้ายก็หมดไปอีกวันหนึ่งนะคะ <laughs> ก็วันนี้ก็ให้ดูความน่ารักของเด็กๆแมวจรของครูตั๊กนะคะ <laughs> คลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวสักพักครูตั๊กจะเอาเด็กๆเข้านอนแล้วก็ปิดไฟแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวครูตั๊กขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ครูตั๊กสวัสดีค่ะ โค้กมาลาหน่อยยังไงเจอโค้กแล้วโค้กจ๋า โค้ก อัตตาตาวิ่งไปเล่นข้างหลังบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้คุณครูตั๊กทำคลิปดีๆต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ